สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าถ้าใครกำลังเล็งหา TOYOTA CAMRY นะครับ ตัวนี้ปี 2003 จดปี 2004 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลย สภาพสวยๆ เนียนๆ เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์ประมาณ 210,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้ 179,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่กระทุ่มแบนนะครับ โทรเข้าไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจไปดูรถนะครับ คันนี้ไม่ใช่สีดำนะครับ จะออกสีกรมหน่อยนะครับ ลองชมดูได้ เช็คดูได้นะครับ สวยๆสมบูรณ์ ช่วงล่างนิ่งแน่น เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครชอบไปดูรถทดลองขับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยนะครับ สวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คันนี้ตกแต่งภายในก็เป็นลายไม้เดี๋ยวไปชมนะครับ ตัวนี้ท็อปสุดแล้วครับ ในราคาแบบนี้ได้รถคุณภาพจัดจ้านขนาดนี้เรียกว่าสุดยอดเลยครับ ภายในตกแต่งลายไม้นะครับ เบาะหนังแท้ Center Lock Airbag ABS Airbag 4 ใบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปจะเป็นเรือนไมล์3สีพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ Air Auto นะครับ แยกซ้ายแยกขวาหรือจะเย็นข้างหลังหรือเย็นข้างหน้าก็ได้ครับ เลือกได้เลย สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังมีม่านหลังนะครับ งามๆแบบนี้ใครที่ชอบและสนใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับคันนี้ไม่มีมาบ่อยๆ แน่นอน มือเดียวป้ายแดงนะครับ จากที่เคยเห็นที่ผมมาลงอาจจะราคาประมาณนี้สูสีกันนะครับ แต่อันนี้จะขึ้นไปนิดนึงแต่ถือว่าไม่ได้แรงเลยครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพรถกับสิ่งที่ท่านได้ไปนะครับ เรียกว่าแจ่มจริงๆครับ ตัวนี้สวยจริง ๆ เลยครับ ลองชมดูได้ สนใจหาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ พรุ่งนี้รีบไปดูรถได้เลย สวยมากๆเลย ฝากก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ราคาแบบนี้สเปครถขนาดนี้นะครับ จัดเต็มเอาไปใช้งานกันหรูหราแน่นอนนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแยกซ้ายแยกขวาได้ครับ เดินหน้าถอยหลัง ลองเช็คลองชมดูได้ ภายในกว้างขวางสะอาดสวยงามเป็นเบาะหนังแท้นะครับ แล้วก็มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงเย็นสบายแน่นอนนะครับ ช่วงล่างแน่นนิ่มหนึบ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ ต้องบอกว่าในราคาแบบนี้พี่น้องได้ใช้รถคุณภาพแบบจัดเต็มนะครับ ออกมาคันนี้ต้องมีถึงล้าน4ล้าน5ครับ เปิดขายให้ตอนนี้นะครับ 179,000 บาทกับคุณภาพกับสเปครถกับออปชั่นที่ท่านได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าใครมีเงินนะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ ถือว่าดีงามมากๆครับ ไม่ต้องซื้อคันละแพงๆก็ได้ครับ ท่านใช้คันเนี้ยไปไหนก็หรูหราแล้วที่สำคัญนะครับ แข็งแรงปลอดภัยอึดทนถึกมากๆเลย เชิญชมแล้วก็เชิญชวนนะครับ ถ้าจัดได้คันนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ สวยหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อเลยครับ ต้องเรียกว่างามๆโทรเลยนะครับ